ตกดีดี อ้าวมันคือเจิดมั้งสันละแม่ ผมไม่ยังคือเจิดไปหันเอามาให้กัน ไหนดู
อะไรทำหนู โอ้ยเปียกแก้เลย
เดี๋ยวสร้างสร้าง สร้างแป้งไว้ค่ะสร้างแป้งพี่น้อง ฮึบนั่นเห็นไหมเอาแป้งใส่มันก็ออก ไหนดูดิ เฮ้ยเกือบดีแล้วว่า อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่
เจ๊เจ๊ทำหนู
อย่าทำหนู ออกแล้วค่ะเอาแป้งใส่เดี๋ยวเอาแป้งใส่เหมือนเดิมเดี๋ยวได้ยายแป้งใส่เอาแป้งใส่ให้เอาแป้งใส่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ตัดผมแล้วหนามาเนี่ยแป้งมดป๋องหนึ่งพอดี ไหนดูสิ เดี๋ยวยายดูหน่อยยายแป๊บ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  เฮ้ยทำไมไม่ตรงอ่ะหน้าหนูอ่ะอ๋อโอเคได้อยู่ อีกหน่อยหนึ่งตรงนั้น อีกหน่อยหนึ่งตรงนั้น เดี๋ยวค่อยเล้งก่อน <laughs> โอ้นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้แป๊บหนึ่ง
มามามาทำหนู
หนูไม่ได้ทำยายไม่ได้ทำหนูยายตัดผมให้หนูสวยไงลูกอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะตรงนี้ก่อน ตรงนี้นิดนึงนี่ อันนี้วิธีเลมนะ <laughs> วิธีเลมผมนะคะ โอ้ ตึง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  ช่าง ช่างแบบว่า ช่างแบบ หาที่ไหนไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ตัดให้ใครนะคะนอกจากเพชรพลอยนะคะ <laughs> ตัดที่นี่ที่เดียว ตัดได้เฉพาะหลานนะคะ พอเขาโตแล้วก็จะเข้าร้านเสริมสวยนะคะแต่ตอนนี้ยายเป็นทรงเฝ้าบ้านนะคะนี่ สนใจทักมานะคะ สนใจทักมานะคะพี่น้องจ๋า เอา เดี๋ยวหัวคนยังคือเซลเถอะ <laughs> โอ้ยเพชรเพชรดูดิ เออข้างนั้นได้อยู่ ข้างนี้ยาว เดี๋ยวเล้งซอยข่อยนะพี่น้อง เล้งซอยข่อยเนี่ย อัน เคียงมืออยู่ค้ำสูงเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ใช้อุปกรณ์ ของคุณพ่อก่อนนะคะของคุณแม่ก่อนนะคะตอนนี้ แป๊บหนึ่งจะจะโวยวายหลายเพชร เพชรมันไม่ตรงแล้วเห็นไหมเนี่ย เพชร เพชรฝั่งนี้มันสูงอ่ะอีกฝั่งนึงมันไม่สูงเดี๋ยวเอาใหม่ ไหน หนูอะไรหนูร้องทำไมหนูร้องทำไม จ๋า ไหนไหนเฮ็ดไหมยายทำให้หนูสวยไงอ่ะอีกตรงนึงอีกข้างเดียว อีกตรงเนี้ยแม่ไหนเงยหน้าขึ้นหายายสิ เออเงยหน้าขึ้นหายายเอ้ยคิ้วตรงนี้ข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้หน่อยนึง